สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอนําท่านผู้ชมทุกท่านมาอย่างพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาสตร์ในพระบรมมหาราชวังเพื่อรับชมการถ่ายทอดสดพระราชพิธีบําเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพส,สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม,มราชินีนาถพระบรม,มราชชนนีพันปีหลวงโดยมีคุณนิสารัตอมาักษ์และดิฉันอุรเยายพิสดสินรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายค่ะคุณผู้ชมคะตามที่มี ประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดกล้าโปรดประหมอมให้สำนักพระราชวังจัดการพระบรมศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะวันอาทิตย์ที่26ตุลาคมพุทธศักราช2568โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยได้ถ่ายทอดสดขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยไปอย่างพระบรมมหาราชวังค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเพื่อทรงเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปยังพระบรมมหาราชวังโดยขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพนั้นประกอบด้วย รถยนต์ของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิษสถิตมหาศีมารามตามด้วยรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและขบวนรถยนต์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ โดยเส้นทางขบวนเชิญพระบรมศพนั้นเริ่มจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยเคลื่อนไปทางถนนอังรีดูนงังถนนพระรามสี่ถนนพญาไทยถนนสีอยุทยาถนนราชดำเนินเข้าสู่ประตูวิเศษชัยศรีประตูพิมานชัยศรีพระบรมมหาราชวัง โดยตลอดสองข้างทางนั้นมีประชาชนมารอเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทร่วมถวายความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณตลอดเส้นทางค่ะเมื่อรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพถึงพระบรมมหาราชวังแล้วคณะแพทย์และพยาบาลรอรับพระบรมศพและเชิญพระแท่นพยาบาลพระบรมศพลงจากรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพขึ้นพระที่นั่งพิมานรัตยา โดยมีเจ้าพนักงานภูสามารากํากับค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ได้ถวายน้ําสง์พระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งพิมารัตยาพระบรมหาราชวังเป็นการส่วนพระองค์ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารมหาเล็กราชวัลลบรักษาพระองค์และพระตำรวจหลวงเชิญหีบพ,พระบรมศพไปอย่างพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระแท่นแว่นฟ้าทองประกอบพระโกศทองใหญ่ภายใต้พระสเวตสิชัดเก้าชั้นแวดล้อมด้วยเครื่องสูงหักทองขวางมีชุมสายฉัดห้าชั้นบังแทกฉัดเจดชั้นต้นไม้ทองเงิน นามุกตะวันตกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเพื่อประกอบพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพค่ะภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะมีพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งประกอบหน้าพระโกรธพระบรมศพนะคะประดิษฐานภายในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในส่วนของกำหนดการสวดพระอภิธรรมประจำวันนะคะเราจะเริ่มตั้งแต่เวลา6นาฬิกาพระพิธีธรรมจะสวดพระอภิธรรมและพระคมย่ำยามเวลา7นาฬิกานะคะพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้าเวลา9นาฬิกาพระพิธ,ธรรพพีธรรมสวดพระอภิธรรม เวลา11นาฬิกาพระพิธ no like well, so ีธรรมรับพระราชทานชั้นเพนเวลา12นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยามเวลา15นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมเวลา18นาฬิกาประโคมย่ำยามเวลา19นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและในเวลา21นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประโคมย่ำยามค่ะ ในเรื่องของการประคมย่ำยามนั้นนะคะนอกจากเป็นเครื่องประกอบพระอิสริยยศแล้วก็ยังถือเป็นเครื่องบอกเวลาแก่เจ้าพนักงานในการปฏิบัติงานค่ะซึ่งการประคมนี้นะคะอาจจะรับมาจากการย่ำยามในวัฒนธรรมอินเดียแต่โบราณค่ะโดยกระทำทุกสามชั่วโมงเริ่มจาก6นาฬิกาจนถึง21นาฬิกา ทั้งนี้นะคะรูปแบบการประคมย่ำยามมีหลักเกณฑ์แน่นอนมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วค่ะโดยใช้วงเครื่องสูงซึ่งประกอบด้วยปีฉันไหนกลองชนะสังและแตรงอนต่อมาก็ได้มีการเพิ่มวงปีพาดนางหงร่วมประคมตั้งแต่ครั้งงานพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นคราแรกตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราช้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะการประคมย่ำยามก็จะประโคมตามลำดับเริ่มจากวงแต่สังประโคมเพลงสำหรับบทต่อด้วยวงปีฉนัยกลองชนะหรือเรียกว่าวงเปิดพรวดนะคะประโคมเพลงพยาโศกลอยลม โดยประคมสลับเช่นนี้สองครั้งก่อนที่วงปีพาดนางหงจะประคมเพลงเรื่องนางหงได้แก่เพลงพรามเก็บหัวแหวนเพลงสาวสอดแหวนเพลงกระบอกทองเพลงครูมแมลงวันทองและเพลงมแมลงวันทองค่ะเมื่อบรรเลงครบทั้งสามวงถือว่าเสร็จการประคมย่ำยามหนึ่งครั้งค่ะ ซึ่งวงปีพาดก็มีบทบาทสำคัญในการประโคมประกอบพิธีศพอย่างมีแบบแผนของไทยมาตั้งแต่ครั้งโบราณแล้วนะคะก่อนที่ภายหลังจะหันมานิยมใช้วงปีพาดมอนปัจจุบันพบเฉพาะในงานพระบรมศพพระศพของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะซึ่งวงปีพาดนางหงนี้ก็จะเป็นการนำวงปีพาดธรรมดามาร่วมกับวงบัวลอย โดยลดทอนเครื่องดนตรีของวงปีพาดคือปีในตะโพนและกลองทัดออกไปและลดทอนเมงในวงบัวลอยออกค่ะใช้แต่โมงในวงปีพาดเท่านั้น ทั้งนี้ที่ใช้เชื่อว่าวงปีพาสนางหงนั้นเนื่องจากสมัยโบราณนิยมใช้เพลงเรื่องนางหงสองชั้นหรือว่าเพลงพรามเก็บหัวแหวนนะคะเป็นหลักสําคัญในการบรรเลงและประโคมซึ่งมีน้ําเสียงสนุกสนานเป็นการปลอบโยนจิตใจแก่ญาติผู้วัยชนให้ผ่อนคลายจากความสูญเสียอีกทั้งเป็นปริศนาธรรมว่าในการเกิดย่อมมีการดับและในการดับก็ย่อมมีการเกิดเช่นกันค่ะ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระองค์นี้นะคะก็ได้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นที่เสด็จออกวาราชการต่อมาเมื่อพระบรมวงศ์ฝ่ายบนชั้นสูงหรือสิ้นพระชนจึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้นําพระศกมาตั้งปิสถานไว้บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเพื่อบําเพ็ญพระราชกุศลค่ะอมจะเล่าเรื่องขรงทะลุประจําพระชนมะวานก็เล่าได้นะแต่ว่าเขาจะตัดให้ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเป็นพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางรำพึงค่ะทรงมีพระราชศรัทธาสูงในการสร้างพระพุทธรูปนี้นะคะเพื่อเป็นที่ระลึก ในโอกาสพระราชะพิธีมหามงคลเฉลิมพระชมพรรษาครบห้ารอบเมื่อวันที่12สิงหาคมพุทธศักราช2535ค่ะพระพุทธรูปนี้ทำจากเงินแท้96นะคะและมีการเททองหล่อในวันที่25มิถุนายนพุทธศักราช2535พระพุทธรูปประจำพระชมวันของพระองค์นั้นมีความสูงจากฐานแปดเหลี่ยมถึงพระบาทนะคะถึงหนึ่นิ้ว และความสูงจากฐานบวกความโบงหายอีกหนึ่งนิ้วรวมความสูงทั้งหมดจนถึงพระเกศมาลา9นิ้วค่ะพระพุทธรูปปางรำพึงเป็นการแสดงพระอริยาบทของพระพุทธเจ้านะคะขณะทรงพิจารณาและคุ้นคลิดถึงธรรมะอย่างลึกซึง้งพระหัตถ์ทั้งสองของพระองค์ยกขึ้นประสานกันที่พระอุระหรือว่าหน้าอกนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการคิดทบทวนหรือว่าพิจารณา โดยพระหัตถ์ขวาจะทับพระหัตถ์ซ้ายในท่าทางที่สงบและเนียงสงบสื่อถึงการเตรียมตัวเพื่อแสดงธรรมที่สำคัญให้แก่สัตว์โลกค่ะเหตุการณ์ที่นำไปสู่การสร้างพระพุทธรูปปางรำพึงเกิดขึ้นขณะที่พระพุทธเจ้าประทับนั่งเสวยวิมติสุขใต้ต้นไทรค่ะพระองค์ทรงพิจารณาว่าธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้น มีความลึกซึ้งและซับซ้อนเกินไปที่จะทำให้บุคคลธรรมดาที่เต็มไปด้วยกิเลสเข้าใจได้ง่ายดังนั้นพระองค์จึงคิดว่าจะไม่แสดงธรรมต่อผู้ใดแต่แล้วพระไทยหนึ่งของพระองค์ก็เกิดความรู้สึกมากน้อยว่าจะไม่แสดงธรรมต่อใครเลยคำทูลอารัธนาของเท้าสหบดีพรมจากพรหมโลกได้ส่งเสียงผ่านถึงพระพุทธเจ้าค่ะทำให้พระองค์ทรงเปลี่ยนพระไทยซึ่ง ท้าวสมบดีพรมได้กล่าวว่ายังมีสัตว์บางประเภทในโลกนี้ที่สามารถฟังธรรมของพระพุทธองค์และเข้าใจได้จึงของให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโปรดชาวโลกพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสัตว์ทั้งหลายด้วยพุทธจักษุและพบว่าในโลกนี้มีบุคคลที่มีความสามารถในการรับธรรมแตกต่างกันไปนะคะเช่นเดียวกับการเกิดของดอกบัวในน้ําที่มีหลากหลายสถานะ พระพุทธรูปปางรำพึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงการพิจารณาและตัดสินใจของพระพุทธเจ้าที่จะทรงแสดงธรรมเพื่อโปรดสัตว์โลกโดยมีพระอิริยาบถท,ที่สงบและมีความหมายลึกซึ้งค่ะซึ่งพระพุทธรูปประจำพระชนมวานของพระมหากษัตริย์ในแต่ละรัชกาลของพระราชวงศ์จักรีนั้นก็มีความสำคัญและเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งความเป็นมงคลที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ โดยแต่ละราชาการก็จะมีพระพุทธรูปประจำพระชนมวาลที่แตกต่างกันซึ่งแต่ละพระพุทธรูปก็จะประดิษฐานในสถานที่สำคัญที่เหมาะสมตามแต่ละช่วงเวลาค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาของพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมส่วนเวลา18นาฬิกาหลังจากนี้ก็จะเป็นการประคมย่ำยาม19นาฬิกาพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและ21นาฬิกาค่ะพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมและประคมย่ำยามค่ะ ในส่วนของการถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยสำนักพระราชวังนะคะได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตในการเข้าถวายสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงดังนี้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนทั่วไปเข้าถวายสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ นาศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันนะคะในเวลา8นาฬิกา30นาทีถึง16นาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่27ตุลาคมพุทธศักราช2568ในการนี้ได้จัดสมุดหลวงลงนามถวายความอลาลัยไว้ณที่นี้ด้วย พระราชทานนะคะพระบรมราชานุญาตให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรม,มศพณพระที่นั่งดูสิตมหาปราสาสตรภายหลังจากการพระราชพิธีส่งบำเพ็ญพระราชกุศลครบ15วันทุกวันเวลา9นาฬิกาถึง21นาฬิกาเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่9พุทพฤศจิกายนพุทธศักราช2568 และพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ราชสกุลคณะองค์นตรีคณะรัฐบาลคณะบุคคลส่วนราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิธรรมพระบรมศพภายหลังจากการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลครบ100วันค่ะ สำหรับพิธีศพสามัญชนกับเจ้านั้นก็มีความต่างกันที่คติความเชื่อทางศาสนาและฐานันดรของผู้วายชนนะคะที่กำกับทำให้พิธีการและพิธีกรรมนั้นมีความแตกต่างกันถ้าถอดสิ่งที่เราอาจเรียกว่าเป็นอภรร์อันห่อหุ้มพิธีศพออกทั้งหมดแล้ว พิธีศพทั้งสามัญชนและเจ้าต่างมีจุดร่วมกันก็คือความปรารถนาที่จะส่งดวงวิญญาณของผู้วายชนไปสู่ภพภูมิที่ดีนั่นก็คือสวงสวรรค์ค่ะทว่าด้วยคติความเชื่อในาศาสนาพราหมณ์และาศาสนาพุทธที่เปรียบพระมหากษัตริย์เป็นดั่งอวตารภาคหนึ่งของเทพ,พเจ้าหรือเป็นพระโพธิสัตว์ในร่างของมนุษย์ผสมผสานกับความเชื่อในเรื่องความตายดั้งเดิมของคนในภูมิภาคนี้นะคะ ทำให้งานพระบรมศพและพระศพของเจ้านั้นมีการสร้างพระเมรุเพื่อให้พระองค์กลับคืนสู่สวรรค์พิภพต่างจากสามัญชนค่ะที่ยังคงต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏตตสงสารต่อไปด้วยเหตุนี้เองนะคะทำให้พระราชพิธีและธรรเนียมปฏิบัติของพระมหากษัตริย์เต็มไปด้วยรายละเอียดและขั้นตอนมากมายค่ะถ้าหากจะพิจารณาในภาพรวมแล้ว สามารถแบ่งพระราชพิธีพระบรมศพออกได้เป็นสี่ส่วนหลักคือส่วนแรกเป็นการจัดการเกี่ยวกับพระบรมศพนับจากการสงน้ำจนถึงบรรจุลงในพระโกรธส่วนที่สองก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมต่างๆในระหว่างการตั้งพระบรมศพและการปฏิบัติตนของผู้ที่มีชีวิตส่วนที่สามค่ะเป็นเรื่องของกระบวนแห่พระบรมศพและงานพระเมน สุดท้ายส่วนที่4เป็นการถวายพระเพลิงและพิธีกรรมที่เกิดขึ้นภายหลังจากการถวายพระเพลิงแล้วค่ะส่วนแรกเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับพระบรมศพนับจากการส่งน้ําจนถึงบรรจุลงในพระโกรธเรื่องของการชำระร่างกายให้บริสุทธิ์เพื่อเดินทางไปสู่ภบหน้าถือเป็นขั้นตอนแรกนะคะในการปฏิบัติต่ตอศพในหลายวัฒนธรรม ในกรณีของไทยการส่งน้ำพระบรมศพหรือว่าอาบน้ำศพนั้นจะปฏิบัติภายหลังเมื่อพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นหรือพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จกลับสู่สวรรคาลายัยบางเชื่อว่าการอาบน้ำศพนั้นเป็นการชำระพระวรกายให้สะอาดก่อนเดินทางไปยังพบหน้าหรือเตรียมตัวสำหรับไปไหว้พระจุลามณีเจดีย์ค่ะ การอาบน้ำศพก็จะใช้น้ำร้อนก่อนแล้วตามด้วยน้ำเย็นและใช้ขมิ้นชันสดกับผิวมะกรูดขัดสีให้ทั่วร่างกายอีกทีจากนั้นจึงถวายพระสุคนหรือว่าเครื่องหอมและพระมหากษัตริย์จะนำพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชบริพารส่งน้ำลงบนพระบาทหลังจากนั้นจึงทำการถวายสางพระเกสาหรือว่าผมนะคะโดยใช้พระสางไม้เมื่อหวีเสร็จแล้วค่ะจึงหักพระสางนั้น ในยะว่าเป็นปิศนาธรรมว่าไม่ต้องการความสวยงามอีกแล้วเป็นไปได้ว่าธรรมเนียมการหักหวีนี้คงมาจากจีนเพื่อเป็นการตัดสายสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับคนตายค่ะสำหรับในปัจจุบันสถานที่ส่งน้ำพระบรมศพนั้นก็จะใช้พระที่นั่งพิมานรัตยานะคะซึ่งเชื่อมต่อกับมุกกระสันพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตรค่ะจากนั้นก็จะเป็นการถวายสุกรรมพระบรมศพ ก็คือการใส่เครื่องแต่งกายและมาตราสังสำหรับเครื่องพระมหาสุกรรมของพระมหากษัตริย์ตามโบราณราชประเพณีจะประกอบด้วยพระภูษาหลายชั้นค่ะเครื่องประดับจำนวนมากแผ่นทองจำหลักลายปิทดีิพระพักและพระมาลาสุกรรมซึ่งเป็นพระมหามงกุฎเมื่อถวายสุกรรมเสร็จแล้วจึงอัญเชิญพระบรมศพลงสู่พระโกฏ เพื่อประดิษฐานบนพระแท่นสุวรรณเบญจดลในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเหนือพระโกศจะมีพระนกพระประดลมหาสวัสวตฉัตกลางกัน้นท่าทางของพระบรมศพในพระโกศจะถูกจัดวางในท่านั่งประนมกรค่ะแผ่นทองจำหลักลายปิดที่พระพักนะคะมีชื่ออีกอย่างว่าพระสุพรรณจำหลักปริมณฑลฉลองพระพัก มีหน้าที่ปิดใบหน้าของศพเพื่อป้องกันไม่ให้เห็นสิ่งที่บังควรค่ะเป็นไปได้ว่าธรรมเนียมการปิดหน้าศพด้วยหน้ากากทองคำนี้พบทั้งในอารยธรรมจีนเช่นในสมัยราชวงศ์เหลี่ยวนะคะและยังปรากฏวัฒนธรรมนี้ในอาณาจักรจามปาและชวาเช่นกันค่ะธร,รมเนียมการบรรจุพระบรมศพลงในพระโกรธของเจ้าหน่าชั้นสูงได้เปลี่ยนมาเป็นการบรรจุลงหีบศพ ในงานพระบรมศพส,สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อปีพุทธศักราช2538ค่ะส่งผลทำให้ขั้นตอนการสุกรรมแบบดั้งเดิมลดทอนความซับซ้อนลงไปแต่ยังคงไว้ซึ่งธรรมเนียมอื่นได้แก่การถวายซองพระศีการถวายแผ่นทองจำหลักปิดที่พระพักในขณะที่พระชดาได้เปลี่ยนมาวางไว้ที่ข้างพระเศียรแทนการสวมสำหรับพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศูมิพลอดดเมหาราชบรมนาถบพิษนั้นได้เป็นที่ประดิษฐานอยู่เบื้องหลังพระแท่นสุวรรณเบญจดลในหีบพระบรมศพค่ะโดยตั้งอยู่บนพระแท่นแว่นฟ้าขนาดย่อมสำหรับพระโกรธก็แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะก็คือพระโกรธสำหรับทรงพระบรมศพและพระโกรธพระบรมอัฐิ สำหรับพระโกรธพระบรมศพมีสองชั้นค่ะชั้นนอกเรียกว่าพระรองมาจากคำว่าโลงนะคะทําจากไม้หุ้มทองปิดทองและชั้นในเรียกว่าพระโกรธคำว่าโกรธแปลว่าเครื่องห่อหุ้มหรือครอบค่ะทำด้วยโลหะปิดทองต่อมานิยมเรียกพระรองเป็นพระโกรทําให้เรียกพระรองทองใหญ่ว่าพระโกรทองใหญ่ พระกฎนี้มักจัดทำในช่วงปลายรัชกาลนะคะไม่ใช่ต้นรัชกาลเพราะถือว่าไม่เป็นมงคลและจะสร้างก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้นค่ะ สิทิ์มหาปราสาทนะคะได้ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะคะของพระราชฐานชั้นกลางในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้โปรดให้สร้างขึ้นเป็นปราสาทยกพื้นสูงรูปจตุรมุกนะคะลังคาทรงปราสาทมีมุกลดสี่ชั้นทั้งสี่ด้านยกเป็นด้านหน้าจะมีมุกเด็ดเป็นมุกลดอีกหนึ่งชั้นนะคะรวมกับด้านหน้าเป็น5ชั้นด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละชั้นนั้นก็จะมุงด้วยกระเบื้องเคลือบสีพื้นเขียวขอบส้มประดับด้วยช่อฟ้าใบรากาและนาคเบือนแทนหางหงพระบัญชรและพระทวารจะมีซุ้มยอดมนดบทุกองค์ส่วนที่หน้าบันนั้นก็จะมีมุกทั้งสี่ทิศเป็นไม้จำหลักลายลงรักปิดทองรูปพระนารายณ์ทรงสุบันบนพื้นกระจกสีน้ำเงินล้อมรอบด้วยลายกระหนกการขดเทพนม ในส่วนของมุกด้านใต้ของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาสนั้นก็จะเชื่อมต่อกับพระที่นั่งพิมานรัตยาด้วยมุกประสันนะคะส่วนมุกด้านทิศตะวันออกก็จะมีทางเดินเชื่อมกับพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาสและมุกด้านทิศตะวันตกมีทางเดินเชื่อมกับศาลาเปลื่องเครื่องมีอัฐจันทร์ทางขึ้นและที่นั่งสองข้างมุกเด็ดและทางขึ้นด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ด้านละแห่งนะคะซึ่งสร้างเพิ่มเติมในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะในเรื่องของพระโกรธนะคะนอกจากเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศแล้วก็ยังมีเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับพระบรมศพหรือพระศพที่สําคัญก็คือพระโกรธได้แก่พระโกรธทองใหญ่และพระโกรธทองน้อยตามลําดับนะคะ สำหรับพระศพพระบรมราชวงศ์ที่ดำรงพระอิสริยศักชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าพระศพจะทรงพระกฎทองน้อยแต่ถ้ารับราชการหรือว่าทําคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติศาสนาก็จะปรดก้าประกรหม่อมพระราชทานพระกฏทองใหญ่เป็นกรณีพิเศษค่ะสําหรับพระกฏทองใหญ่นั้นเป็นพระโกธสําหรับทรงพระบรมศพพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศ์ชั้นสูงเช่นสมเด็จเจ้าฟ้า ในการพระราชพิธีพระบรมศพพระมหากษัตริย์นั้นมีธรรมเนียมการประดับตกแต่งพระโกรธทองใหญ่โดยประดับด้วยดอกไม้เพชรพุ่มข้าวบินที่ยอดพระโกรธนะคะที่ชั้นกระจ่างฝาพระโกรธประดับดอกไม้เพชรที่เรียกว่าดอกไม้ไหวปากพระโกรธโดยรอบประดับเรื่องเพชรมีผู้เงินห้อยเป็นระยะทุกมุมและที่เอวพระโกรธจะประดับดอกไม้เพชรโดยรอบเรียกว่าดอกไม้เอว เพื่อถวายพระราชอิสริยยศอย่างสูงแต่หากใช้พระโกรธทองใหญ่ทรงพระบรมศพพระบรมวงศ์ก็จะลดทอนเครื่องประดับพระโกรธลงตามพระราชอิสริยยศค่ะตามประวัตินะคะกล่าวว่าพระโกรธทองใหญ่สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเมื่อปีพุทธศักราช2351เพื่อเตรียมสำหรับการพระบรมศพของพระองค์เองค่ะ และก็ได้สร้างเพิ่มเติมขึ้นในสมัยรัชกาลที่5และรัชกาลที่9เนื่องจากองค์เดิมชำรุดเสียหายมากนะคะเพราะผ่านการใช้งานมาเป็นเวลานานท่งเรื่องของพระโกรนั้นก็มีเรื่องราวมากมายเลยนะคะที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากค่ะสองสาวสรุปลาแล้วหอย่างง,าง,งานี่ก็งงเหมือนกัน Но в го ท่านผู้ชมคะอย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะคะว่ากําหนดการสวดพระอภิธรรมประจําวันนั้นก็จะมีขึ้นในทุกๆวันตั้งแต่เวลา6กนาฬิกาไปจนถึงเวลา21่สนาฬิกาและก็จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตตมะวานเจวันในวันที่30ตุลาคมและ31ตุลาคมนะคะพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัณญรสมาวานสิบห้าวันในวันที่7พฤศจิกายนและ8พฤศจิกายนพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน50าวัน ในวันที่12ธันวาคมและ13ธันวาคมรวมถึงพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสัตว์ตะมะวาวัน100วันในวันที่31มกราคมถึง1กุมภาพันธ์พุทธศักราช2569ค่ะในช่วงเวลา19นาฬิกานะคะของวันนี้จะมีพระราชพิธีอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งธรบ5จั ซึ่งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันค่ะสำหรับช่วงเวลานี้พิชนีสารัตอมรักษ์และคุณอุรสยาเพชรสศิลป์ในานามโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ